เจอกับทีมงานพยาหารวันนี้ หัวหน้ากิจจาอาชาจานปังจานจุ้ยนะ มาดู แซด เอ็กซ์ สองร้อยรุ่นหนึ่งนะครับ pressure ไม่ได้นะฮะ อ่า ลองบอก pressure ไม่ได้เดี๋ยวทำการ set pressure กันหน่อยครับ แรงดันสูงแรงดันต่ำ ตอนนี้ไม่ได้ไปไกลก็กุดรังนะฮะรถหน่วยเอ็ดเราเพิ่งได้รู้จักกัน รถผู้กองครับ อ่า ทีมงานเอามาเฮ็ดปีแล้วครับ ทางรถไฟสายใหม่ เขาสารคามโกสุมเข้าไปแล้วเลยเขาร้อยเอ็ดโพ้นท่องไปนะครับเส้นนี้ pressure ไม่ได้นะครับปรับแต่งใหม่หมดนะฮะ อยู่ในขั้นตอนวัดแรงดันนะครับทั้งสองปั๊ม หลังจากวัดแรงดันเสร็จนะ ขั้นตอนต่อไปก็จะ ปรับฟู อ่า แซด เอ็กซ์ สองร้อยนะฮะวันนี้ ซ้อมคุเล่ไปแล้วครับพี่น้อง อ่า จะรายงานขั้นตอนต่อไปครับ เจออะไรยังไงบ้างตอนนี้ ครับผม